ต่อเนื่องจากเรื่องของน้องดีเจก็ต้องมาดูภาพรวมในสังคมว่าปัญหาในลักษณะแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคุณรัชพร
ค่ะ ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูสถิติของเด็กที่ถูกทิ้งเพราะว่าปัญหานี้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยอดที่น่าตกใจก็คือปีที่แล้วเนี่ยมีสถิติเด็กถูกทิ้งมากที่สุดถึงเกือบ200คนเลยด้วยกันค่ะข้อมูลนี้เป็นการเปิดเผยจากนางนภาเศรษฐกรอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยเป็นการเปิดเผยหลังเข้าพิธีเปิดโครงการยุติการทิ้งเด็กภายใต้แนวคิดไม่เสียชีวิตไม่ผิดกฎหมายไม่ทำลายโอกาส โดยนางนภาบอกค่ะว่าปัจจุบันสถานการณ์ปัญหาเด็กถูกทอดทิ้งในสังคมไทยเนี่ยมีอยู่อย่างต่อเนื่องซึ่งข้อมูลเด็กถูกทอดทิ้งที่ถูกส่งไปเข้ารับการอุปการะในสถานสงเคราะห์เด็กในสังกัดกระทรวงพม.ทั้ง8แห่งเนี่ยนะคะระยะเวลา3ปีตั้งแต่ปี 2555 ถึงปี 2558 มีเด็กถูกทิ้งมากถึง 662 คนค่ะ ซึ่ง 662 คนนี้คือถูกทิ้งแล้วมีชีวิตรอดนะคะ
ค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมเด็กที่ถูกทิ้งแล้วเสียชีวิต พอพิจารณารายปีนะคะสำหรับจำนวนเด็กที่ถูกทอดทิ้งก็พบว่าปี 2558 เนี่ยมีเด็กถูกทิ้งมากที่สุดอยู่ที่ 197 คนด้วยกันค่ะ ส่วนสถานที่ที่เด็กมักจะถูกทิ้งเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 อันดับอันนี้จัดให้ดูนะคะ 662 คนเนี่ยแต่ละปีแบ่งเป็นเท่าไหร่กี่คนบ้างปี 58 ปีที่แล้วถือว่าสูงมากนะคะ 4 สถานที่อันดับแรกที่เด็กมักจะถูกนำไปทิ้งค่ะที่แรกเลยคือสถานที่สาธารณะมักจะเจอข่าวอยู่บ่อยๆสถานที่2คือโรงพยาบาลนะคะสถานที่3คือถูกทิ้งไว้กับผู้รับจ้างเลี้ยงหรือว่าสถานที่รับจ้างเลี้ยงแล้วก็สถานที่4ก็คือถูกทิ้งเอาไว้กับญาติค่ะ สาเหตุสำคัญ5สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปัญหาเด็กถูกทิ้งแบบนี้ข้อแรกก็มาจากการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น ข้อที่2การหย่าร้างข้อที่3ปัญหาครอบครัวข้อที่4ความยากจนแล้วก็ข้อที่5คือความพิการค่ะ
เราพบว่าในส่วนกลางคือกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยจะเยอะที่สุด แล้วพบว่าเด็กที่ถูกทอดทิ้งที่เราพบนะคะ จะมีที่สาธารณะต่างๆ อย่างเช่นห้องน้ำนะคะหรือในหน้าบ้านหรือว่าที่ถังขยะนะคะ จะเป็นสถิติที่เยอะที่สุด ดังนั้นสถิติตรงนี้เนี่ยเราก็พบว่าถ้าหากว่าถูกทอดทิ้งในที่สาธารณะต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่รอดชีวิต ก็น้อยนะคะ เพราะว่าเด็กอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่เหมาะสม
อย่างที่บอกว่าเด็กที่ถูกทิ้งเนี่ยมี2แบบก็คือถูกทิ้งแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ
กับถูกทิ้งแล้วแต่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้มีคนไปช่วยเหลือได้ แต่ถึงแม้จะได้รับการช่วยเหลือจากสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพม.ก็ดีหรือว่าญาติพี่น้องก็ดียังมีปัญหาที่ตามมานะคะก็คือถ้าสำหรับเด็กที่เข้าสถานสงเคราะห์เนี่ยทางภาครัฐไม่สามารถที่จะค้นหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กๆได้ก็เลยไม่สามารถระบุทั้งเชื้อชาติแล้วก็สัญชาติได้ ทีนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะพอเด็กโตขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาทั้งเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนการทำงานรวมถึงการขอรับอุปการะไปเป็นสมาชิกของครอบครัวบุญธรรมซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียโอกาสในการเป็นพลเมืองของประเทศไทยไปโดยปริยายด้วย ปัญหาหลักๆที่ทางด้านของคุณณภาได้พูดไปก็คือเรื่องของการ ตั้งท้องไม่พร้อมหรือว่าตั้งครรภ์ในวัยเรียนเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อีก2วันใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว
อืม
ทางด้านของโรงพยาบาลรามาธิบดีเพิ่งจะมีการสัมมนาไปถึงเรื่องของค่านิยมในวันวาเลนไทน์
ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยมองว่าวันนี้คือวันที่เราจะเรียกว่ามอบร่างกายให้กับคนรักหรือว่าถ้ารักกันจริงทำไมถึงไม่ให้แบบนั้นซึ่งทีนี้ทางคุณหมอแล้วก็ทีมแพทย์เขาก็ออกมาบอกนะคะว่าเป็นค่านิยมที่ผิดจริงๆแล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันแห่งความรักสิ่งสำคัญที่เราควรจะรักก่อนคือครอบครัว
อืม ค่ะ ค่ะ
รักพ่อแม่รักตัวเองและที่สำคัญก็คือต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ที่ถูกต้องและปลอดภัยหรือว่า safe sex ด้วยเพื่อป้องกันปัญหาท้องไม่พร้อมแบบนี้
ค่ะ จริงๆแล้วจากข้อมูลสถิติในปีที่ผ่านๆมาวันที่วัยรุ่นจะไปมีเพศสัมพันธ์กันมากที่สุดก็คือวันลอยกระทงไม่ใช่วันวาเลนไทน์เพราะว่าลอยกระทงเนี่ยเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีมุมมืดอาจจะมีการกระหนุงกระหนิงลอยกระทงกันเป็นวันที่คนมีค่านิยมที่จะมีเพศสัมพันธ์กันมากกว่าวันวาเลนไทน์จริงๆแล้วพอพูดถึงเดือนกุมภาพันธ์คนก็จะนึกถึงวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์จริงๆมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับความรักก็คือวันมาฆบูชา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นแสดงออกถึงความรักอย่างมีสติกันด้วยโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนนะคะ